เปิดลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี 2565 แล้ว รายละเอียดเป็นยังไงไปดูในคลิปนี้กันได้เลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผมลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามภูมิลำเนาของผู้มีสิทธิ์ภายในเดือนพฤศจิกายน 2563 และเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2564 นะครับโดยคุณสมบัติต้องเป็นผู้สูงอายุรายใหม่นะครับที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์และไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนโดยอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ 2565 นับอายุจนถึงวันที่ 1 กันยายน 2565 เอาล่ะง่ายๆนะครับก็คนที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2505 นั่นเองนะครับโดยสามารถเตรียมเอกสารหลักฐานในการขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ดังนี้ 1. บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายนะครับ 2. นะครับทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน 3. สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารสำหรับกรณีผู้ที่ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประสงค์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคารนะครับโดยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นรายเดือนแบบขั้นบันไดจะให้คนที่อายุ 60-69 ปีนะครับได้รับเดือนละ 600 บาท อายุ 70-79 ปีได้รับเดือนละ 700 บาทนะครับอายุ 80-89 ปีได้รับเดือนละ 800 บาท ส่วนอายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับเดือนละ 1,000 บาทนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม